เป็นเวลาเกือบ1อาทิตย์ผมได้ทำการโพสต์ว่าอยากให้ผมเล่าเรื่องไหม และนี่ก็คือสิ่งที่ได้ โอเค ผมจะเล่าเรื่องให้ฟัง สิริ เล่า เรื่อง สวัสดีครับ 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 เมื่อย ปวดหลังเลยไปสวัสดีมาเมื่อกี้ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องที่ผมได้ทำการโพสต์ไปนั่นเอง เรื่องที่ผมจะมาเล่าในวันนี้นั่นก็คือ ชื่อเรื่องว่า ความเชื่อกับรถแม่แตง เย่ บอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิป เกี่ยวกับความเชื่อนิดหนึ่ง ก็จะขอขึ้นคำเตือนไว้ตรงนี้เลย นั่นแหละ โอเค เรามาต่อกันเลย ผมยังแกะขนมไม่ได้เลยอ่ะ โอเค ความเชื่อกับรถแม่แตงคืออะไรเหรอ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบเดินทางโดยรถสองแถวเป็นอย่างมาก หรือรถ สาธารณะ เชียงใหม่ของเรานี้ก็จะมีรถ สองแถวมากมาย มันจะเป็นสีเหลือง สีแดง สีเขียว สีส้ม แล้วก็สีขาว รถที่ผมขึ้นบ่อยที่สุดนั่นก็คือรถสีขาวนั่นเอง ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถแม่แตงคืออะไร รถแม่แตงก็คือรถประจำทางหรือรถสองแถวนั่นเอง โดยจะเคลื่อนที่จาก แม่แตง ไปอำเภอเมืองเชียงใหม่ทำไมผมไม่ขึ้นรถ เหลืองหรือรถแม่ริมล่ะ เพราะบ้านผมอยู่ที่ถนน เชียงใหม่ฝาง ซึ่งเลยคิวรถ สมมติว่านี่คือรถแม่แตง และนี่ก็คือเส้นทางของรถ แม่ริม และนี่ก็คือปลายทางนะจ๊ะ ผมอยู่บริเวณช่องนี้ ช่องนี้ นี่ แต่ว่ารถแม่ริมจะอยู่ในช่วงที่ เลยบ้านผมไป เพราะฉะนั้นผมจำเป็นต้องขึ้นรถแม่แตง เก็ตนะ เก็ตเถอะ แต่มีข้ออย่างหนึ่งก็คือ รถแม่แตงจะไม่สามารถรับคนขึ้นรถได้ในเส้นแม่ริม นะ ปกติแล้วผมจะรอประมาณ 5-10 นาที ก็จะมีรถแม่แตงมาละ แต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมไปรอและช่วงนั้นฝนกำลังจะตก ตอนนั้น ผมไปรอในวัน เสาร์ ตอนบ่าย 3 โมง ไปทัศนศึกษากับโรงเรียนที่ ใช่ที่นี่แหละ ผมก็ไปยืนรอรถ ซึ่งรถเนี่ยเป็นวันเสาร์รถไม่ค่อยมี ทำให้ผมจำเป็นต้องรอนานหน่อย ประมาณ20นาที ผมก็เลยพูดกันในใจนะว่า
ถ้าฝนตกเราจะไม่ไปทัศนศึกษาในครั้งนี้ละ ใช่เราจะกลับบ้าน ดูฝนสิ เราไม่ไปละ รอหน่อยแล้วกัน
นั่นแหละ พอผมพูดในใจเสร็จปุ๊บผมก็ยืนต่อรอผมก็ยืนรออีก10นาที ฝนก็เริ่มอ่อยละพอฝนเริ่มตก ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ ผมก็เลยอธิษฐานว่า
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าการที่ข้าพระองค์จะได้ไปทัศนศึกษาในครั้งนี้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับพระองค์ขอมอบฝากการทัศนศึกษาในครั้งนี้ไว้กับพระองค์ด้วยอธิษฐานในพระนามแห่งพระมหาเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
พอหลับตาแล้วก็ลืมตาขึ้นมาเฮ้ยรถแม่แตงกำลังจะผ่านเฮ้ยรถ สุดท้ายเขาก็จอด
ว้าว
ทำให้ผมได้ข้อคิดอย่างหนึ่งในวันนั้นว่า ชีวิตคริสเตียนบางครั้ง เราก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่หวัง แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เราควรจะทำ นั่นก็คือ การรอคอยอย่างมีความหวัง แล้วพระองค์จะทรงประทานให้อย่างที่พระเยซูเคยกล่าวในมัทธิวบทที่ 21 ข้อ 22 ว่า ถ้าท่านขอด้วยความเชื่อ ท่านก็จะได้ ขอบคุณครับ ว้าวนี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมเล่าเรื่อง เอาจริงมันก็สนุกดีนะ ถ้าครั้งหน้าอยากให้ เล่าเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ได้นะ